สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็หวยออมสินนะครับ ประจำวัน ที่ 1 มิถุนายนนะครับ2566 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 1 กันนะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 16 พฤษภาคมก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับผมให้เด่นไปที่ 3 และก็4นะครับฝันไปที่3นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามและก็เลขพี่น้องไว้นะครับ ผลนะครับ903 99นะครับ ก็เข้ามาที่3รูด3นะครับหลัก หน่วยบนนะครับ แล้วก็ที่ผมให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับก็มาเบิ้ล99 ล่างนะครับสำหรับรัฐบาลไทยวันที่16นะครับ สำหรับชุดเจาะ2ตัวนะครับก็พลาดไปนะครับผมให้เจาะก็พลาดที่ให้ไว้คือ 3132นะครับก็มาพลาดแค่แต้มเดียวนะครับสำหรับ ชุด3ตัวนะครับที่ผมให้เป็นตัวรองไว้นะครับ035นะครับก็พลาดไปแค่หลักเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับรัฐบาลไทยแต่ก็ยังถือว่าได้วิ่งรูด3บนนะครับแล้วก็เบิ้ล ล่าง99นะครับ หวยออมสินนะครับผมให้เด่นไปที่7และก็8นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับฟันไปที่8นะครับ ผลนะครับ30586นะครับ ก็เข้ามาที่8หลัก10ล่างนะครับเข้าตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับแล้วก็เข้าชุดเจาะ2ตัว86ล่างนะครับเป็นตัวรองนะครับตัวเน้นไม่มานะครับแต่มาเป็นตัวรองนะครับ ก็แนวทางของหวยออมสินนะครับก็ถือว่า เดินดีต่อเนื่องนะครับ ในแนวทางวันที่2นะครับก็มาเด้งบนล่างเลยนะครับทั้ง วิ่งทั้งเจาะ 9185 แล้วก็วิ่งรูด8แล้วก็9เด้งบนล่างนะครับก็ถือว่า ยังเดินต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของหวยออมสินนะครับ ในส่วนของเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่6หลัก หน่วยล่างนะครับมาเป็นคู่2ตัวนะครับเด่น2ตัวแล้วก็เด่น3ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่1กันนะครับทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินนะครับ ก็มาลุ้นกัน พร้อมๆกันนะครับว่าจะเดินต่อทั้ง2สูตรอีกหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ทางช่องเรานะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่รัฐบาลไทยกันเลยนะครับเด่น2ตัวนะครับ เด่น2ตัวนะครับผมคำนวณที่5และก็6นะครับ ฟันไปที่6นะครับสำหรับ เด่น2ตัวรัฐบาลไทยนะครับชุดคู่2ตัวนะครับก็จะได้ที่50 51 52 58และก็59นะครับ ชุดคู่6นะครับก็จะได้ที่60 61 62 68และก็69นะครับ ชุด3ตัวนะครับได้ที่368 760และก็460นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสำหรับ แนวทางวันที่1มิถุนายนนะครับคำนวณที่5 1และก็8นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับสูตรฟันไปที่60และก็68นะครับ ชุดคู่5เช่นเดียวกันนะครับก็จะ เน้นไปที่50และก็58สำหรับชุด3ตัวนะครับ สูตรเน้นไปที่760นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ5และก็6นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับ มาชนกันที่5นะครับสำหรับ เด่น2สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ระหว่าง5และก็6นะครับมีโอกาสมาได้ เปอร์เซ็นต์นะครับ50-50นะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง5และก็6หรืออาจจะมาทั้ง2ตัวนะครับทั้ง5และก็6นะครับ ส่วนตัวนะครับถ้าให้ผมเลือกนะครับ สำหรับ เด่น2ตัวนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่5นะครับตามสูตรที่ตัวชนไว้นะครับ ชอบมากกว่า5เล็กน้อยมากกว่า6เล็กน้อยนะครับสำหรับ5นะครับแต่ก็ยังย้ำนะครับส่วนตัวผมจะนำไปใช้ทั้ง2ตัวนะครับเพราะว่าในแนวทางวันที่1นะครับ ทั้ง5และก็6นะครับชนกันหลายสูตรนะครับเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยนะครับแต่ที่ผมเลือกไปที่5เพราะว่ามาชนกันเด่น3ตัวนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับ ชุดเน้นนะครับก็เน้นไปที่50นะครับ และก็58นะครับแต่ยังย้ำนะครับว่า4ชุดหลักนะครับให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้ง4ชุดนะครับ60แล้วก็68ส่วนตัวก็ชอบอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าในกรณีที่ตัวชนไม่มานะครับอาจจะมาเป็นคู่2ตัวนะครับอาจจะมาที่51 58 65 61 68นะครับ ถ้าในกรณี58 68นะครับจะอยู่ในชุด2ตัวที่ฟันไว้ให้นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆระวังไว้ทั้ง4ชุดนะครับทั้ง50 58 60 68นะครับย้ำเสมอนะครับ แต่ ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวค่อยไปเน้นทีหลังนะครับ ชุด3ตัวนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่760ตามสูตรฟันไว้ให้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับในส่วนของชุด3ตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไปที่รูด5นะครับก็ให้มาเปลี่ยนนะครับ760ก็เป็น750 368ก็เป็น358นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็นำไปพิจารณาได้เลยนะครับ ก็สำหรับรัฐบาลไทยนะครับเด่น2ตัวนะครับเน้นวิ่งรูด5รอง6นะครับ เจาะ2ตัวนะครับ50 58นะครับเน้นไปที่50 58นะครับรองไปที่60และก็68นะครับ ชุด3ตัวนะครับเน้นไปที่760นะครับ และก็รองไปที่368ชุดนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนตัวชอบเหมือนกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ สำหรับเด่น3ตัวนะครับมา1 2ตัวนะครับให้เน้นไปที่5ตามตัวชนไปเลยนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ แต่ก็ยังย้ำนะครับว่าเด่น3ตัว518นะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง3ตัวเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของเด่น3ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดติดตามทางช่องเราอยู่เป็นประจำนะครับก็จะทราบดีนะครับว่า ทั้ง3ตัวนะครับ เดินเกือบทุกงวดนะครับก็ทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับจะเดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับ ต่อกันที่หวยออมสินนะครับ เด่น2ตัวนะครับผมคำนวณที่6และก็7นะครับ ฟันไปที่6นะครับ คู่2ตัวนะครับก็จะได้ที่63 64 65 67และก็69นะครับ ชุดคู่7ก็จะได้ที่73 74 75และก็77 79นะครับ ชุด3ตัวนะครับ269 364และก็669นะครับ สำหรับเด่น3ตัวนะครับ ของ หวยออมสินนะครับ คำนวณได้ที่5 1และก็8นะครับ ชุด2ตัวนะครับสูตรฟันไปที่64และก็69นะครับ ชุดคู่7เช่นเดียวกันนะครับ74และก็79สำหรับชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่269นะครับ เด่น3ตัวนะครับเด่น2ตัวกับเด่น3ตัวนะครับแนวทางของหวยออมสินนะครับไม่ชนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับ อาจจะมาเป็นคู่2ตัวนะครับอาจจะเป็น65 61 68นะครับ65นะครับในชุด2ตัวมีนะครับ61ไม่มีนะครับ68ก็ไม่มีนะครับ ก็ 75 71 78 ก็ 75 มีนะครับ 71 กับ 78 ไม่มีนะครับ แต่ก็ยังย้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ ก็ นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้จะไม่อยู่ในชุด 2 ตัวที่ สูตรคำนวณฟันไว้ให้นะครับ แต่ ในส่วนของชุด 2 ตัวนะครับ ทั้ง 4 สูตรหลักนะครับ ก็ยังย้ำเสมอนะครับ ว่าให้นำไปใช้ทั้ง 4 ชุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามอยู่เสมอนะครับ ทางช่องเราอยู่เป็นประจำนะครับ จะทราบดีนะครับว่า เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับ ชุด 2 ตัว 4 ชุดหลักนะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ 6 และก็ 7 นะครับ สำหรับหวยออมสินนะครับ ส่วนตัวชอบไปที่ 6 ตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ และก็รอง 7 นะครับ ในส่วนของ 6 และก็ 7 มีโอกาสมาได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ 7 ก็ชนกันหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะชนน้อยกว่า 6 เล็กน้อย นะครับ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวให้เน้นไปที่ 64 และก็ 69 นะครับ ชอบ 64 แล้วก็ 69 แล้วก็รองไปที่ 74 79 นะครับสำหรับแนวทางของหวยออมสินนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่ตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ ชุดนี้ชอบมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับ 269 นะครับยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับของหวยออมสินนะครับ ย้ำกันอีกรอบนะครับ เน้นวิ่งรูด 6 รอง 7 นะครับ เจาะ 2 ตัวนะครับ เน้น 69 64 นะครับ รองไปที่ 74 79 นะครับ ชุด 3 ตัวเน้นไปที่ 269 นะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับของหวยออมสินจะเดินต่อนะครับ หลังจากเดินติดต่อกันมาหลายงวดนะครับ ก็เดินดีไม่แพ้กับรัฐบาลไทยนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ของรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสินประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 66 นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับ และก็ในหลาย ๆ สูตรที่ผมมีนะครับ มาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด ติดตามนะครับทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็หวยออมสิน ประจำวันที่ 1 มิถุนายนกันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ